ร้ายก็รักตอนที่ยี่สิบสาม เมื่อถึงวันที่ทศวรรษพาปานและดอลล่า ไปที่งานเลี้ยง ซึ่งชุดของปาน ก็ค่อนข้างที่จะน่ารัก เป็นเสื้อพอดีตัวข้างในผิวๆ พอดีจริงๆ ซึ่งความยาวก็พอดีกับขอบกางเกง พอขยับนิดเดียว ก็เห็นช่วงเอวแล้ว ถึงจะมีเสื้อคลุมตัวนอกที่เป็นชุดสูทพอดีตัว แต่มันก็เหมือนไม่ช่วยอะไรเลย แต่ก็ยังดีกว่าชุดของดอลล่าที่เป็นเสื้อซีทู สีดำ มันทำให้เห็นผิวขาวๆของดอลล่าอย่างชัดเจน ซึ่งซับในก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนัก ถ้าเป็นป่านที่ใส่เขาคงให้ไปเปลี่ยน ถึงจะได้เป็นลูกคุณหนู แต่เขาก็ ไม่ชอบ ทศวรรษที่อยู่ในชุดสูทสีครีมพอดีตัว สีเดียวกับชุดของปาน ซึ่งเขาตั้งใจ จะใส่สีคล้ายๆกับน้อง แต่มันดันบังเอิญเหมือนกันพอดี แต่ในงานก็ไม่มีใครเด่นเท่าแทนคุณในชุดสีแดงสด เป็นสูท แม้แต่เสื้อด้านในที่เป็นลูกไม้ก็ยังสีแดง แทนคุณกำลังยืนให้นักข่าวถ่ายรูปแต่พอนักข่าวเห็น กลุ่มของทศวรรษมา ก็รีบกู่เข้ามา ถ่ายภาพเป็นการใหญ่ หลังจากกลุ่มของทศวรรษก็มีพุทธะ มากับพรีเซนเตอร์คนใหม่โตโต้ ตามด้วยเลขาโอ ที่เดินตามหลัง ถ้าเขารู้ว่าพุทธะจะมางานนี้ เขาก็จะมาพร้อมพุทธะ มันดูดีกว่าเป็นไหนๆ ผู้บริหารของธนากรุ๊ป ใจแทนคุณอยากนั่งโต๊ะเดียวกับทศวรรษ แต่ดูเหมือนว่า เป็นไปไม่ได้ มีแต่ระดับผู้บริหารทั้งนั้น แม้แต่พุทธะ ยังนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง เป็นกลุ่มของผู้บริหารเหมือนกัน แต่แทนคุณก็พยายามแทรก ได้นั่งโต๊ะเดียวกับพุทธะก็ยังดี ปานที่มองการกระทำของแทนคุณ ก็ได้แต่มอง แล้วนึกสงสารในใจ แทนคุณมีทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ก็ยังพยายาม อยากได้ในสิ่งที่ตัวเอง ไม่สามารถที่จะได้ แต่ปานก็ต้องหยุดความคิดไว้แค่นั้น เมื่อดอลล่าที่นั่งอยู่ข้างๆ กระซิบ ว่างานนี้งานใหญ่ ตื่นเต้นมาก จนอยากเข้าห้องน้ำ แกเป็นอะไรของแกเนี่ย ตอนมาแกก็เข้าแล้วไม่ใช่เหรอ ก็มันตื่นเต้นนี่ ขอไปฉี่ก่อนนะ ให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหม ไม่ต้องหรอก แกอยู่กับคุณทศวรรษนี่แหละ ฉันไปแป๊บเดียว โอเค ทศวรรษที่มองปาน อยู่ตลอดเวลา ไม่เห็นน้องกระซิบกระซาบกับเพื่อน จากนั้นดอลล่าก็ลุกขึ้นไป แม้เขาจะ ไม่ได้ยิน แต่ก็พอรู้ว่าดอลล่าจะไปไหน แม้ปากจะคุยเรื่องธุรกิจ กับนักธุรกิจที่นั่งโต๊ะเดียวกันก็ตาม พอนิกรกับนาวินมา การคุยก็ซอฟลง จากเรื่องธุรกิจ มันก็ดูซอฟลงเมื่อคุยเรื่องทั่วๆไป ปานที่นั่งยิ้มและดื่มอย่างเดียว แม้ทศวรรษจะห้าม เพราะกลัวปานจะเมาซะก่อน แต่เพื่อนทั้งสองคนของเขาขยันขยอให้ปานดื่ม ปานที่คิดว่าตัวเองคอแข็งก็ดื่มเอาดื่มเอาโดยไม่สนคำห้าม แล้วก็ลืมเพื่อนอย่างดอลล่า ดอลล่า ที่หาทางกลับโต๊ะไม่ถูก เพราะงานนี้มันใหญ่มาก แล้วมันก็ดูคล้ายๆกันหมด ในแต่ละโต๊ะ แล้วมาเจอกับวิทยา ดอลล่า คุณมานี่ได้ไง คุณตามผมมาเหรอ สำคัญตัวเองผิดซะแล้ว งานใหญ่ขนาดนี้ ฉันก็ได้รับเชิญเหมือนกัน อย่าลืมสิ ว่าฉันก็เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง ว่าแต่เราเถอะ มาได้ยังไง วิทยารู้แล้วแต่ก็ยังแกล้งถาม ดอลล่ายิ้มเจือนๆ เออ ก็มากับทศวรรษไง นายก็รู้ไม่ใช่เหรอ แล้วมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ กลับโต๊ะไม่ถูก ตองจริงๆ แค่นี้ก็กลับโต๊ะตัวเองไม่ถูก มันจำไม่ได้นี่ ช่วยฉันหน่อยสิ นะ ฉันจะไปรู้เหรอว่านั่งอยู่ตรงไหน ขนาดนั่งอยู่แท้ๆยังไม่รู้เลย แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไง ไปนั่งกับฉัน อะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ เกิดมีคนชอบฉันขึ้นมา นายจะขายฉันไหมอ่ะ ขายแน่ถ้ายังขัดใจฉัน ไปก็ไป ดีกว่าถูกขาย แต่ยังเดินไม่ถึงสามก้าว แทนคุณก็เข้ามาดักหน้า สวัสดีครับคุณวิทยา เออ ผมแทนคุณครับ เป็นนักแสดงที่ถูกเชิญมาในงานนี้ ยินดีที่ได้รู้จักครับ แทนคุณพูดพร้อมกับ ยื่นมือ ไปจับมือของวิทยา วิทยา พยักหน้าเล็กน้อย แล้วยื่นมือไปจับมือของแทนคุณ ได้เจอตัวจริงสักที ผมปลื้มคุณมากเลยนะครับ ครับ ดอลล่าถึงกับเบะปาก ที่แทนคุณ พูดเอาใจวิทยา ถ้ารู้ว่าวิทยาทำธุรกิจอะไร แทนคุณคงไม่มายืนเจออย่างนี้ ไงดอลล่ารู้จักคุณวิทยาด้วยเหรอ ไม่แค่รู้จัก แต่สนิทกันมาก วิทยาเป็นฝ่ายตอบ ทำให้แทนคุณถึงกับยิ้มเจือน ดอลล่าจะไปรู้จัก วิทยาได้ยังไง ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ ไปกันเถอะดอลล่า พอพูดจบก็จับมือของดอลล่าเดินผ่านแทนคุณไป ดอลล่าเชิดแทบจะไม่เห็นหัวแทนคุณ ขนาดคนธรรมดาอย่างดอลล่ายังได้ดีกว่าเขา ยังได้รู้จักกับนักธุรกิจ แถมยังสนิทสนมกัน ทั้งๆที่เขาก็เหนือกว่าทุกอย่าง ดอลล่าสะใจมากที่วิทยาไม่สน ไม่แคร์แทนคุณเลยสักนิด ไม่แม้แต่อยากจะมอง แม้แต่สะใจแค่ไหน แต่สภาพตัวเองตอนนี้นั่งตัวลีบ เหมือนกับลูกแกะที่อยู่ในกลุ่มหมาป่า ซึ่งดอลล่าก็คิดเองเออเอง ว่าถ้าวิทยาเป็นพวกค้ามนุษย์ แล้วคนที่นั่งร่วมโต๊ะก็คงไม่แตกต่างกัน คงเป็นประเภทเดียวกัน ก็ให้ตัวเองมีความกล้าไม่กลัวจะเกินไป ดอลล่า จึงดื่มเหล้าสองแก้วติดต่อกัน ทำให้วิทยา ถึงกับกระตุกยิ้ม นอกจากจะไม่ห้ามแล้ว ยังรินเหล้าให้ดื่มอีกด้วย เพราะอยากจะให้ดอลล่าเมา ทางโตโต้ งานนี้เป็นงานแรกที่ออกงานใหญ่ แถมมากับรองประธานบริษัท อย่างผู้ท้า คงไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้แล้ว อยู่ท่ามกลางนักธุรกิจหลายคน แม้อยากจะพูดอะไรบ้าง แต่ก็พูดไม่ได้ พอเลขาโอ สะกิด ไม่พูด สะกิดบ่อยจนโตโต้ ไม่มีโอกาส ที่จะได้พูดอะไรเลย รู้ว่าเลขาโอไม่ชอบตัวเอง เมื่อรู้สึกอึดอัด ก็ลุกเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำ พุทธะ ลุกขึ้นตาม เลขาโอก็จับแขนเขาไว้ เดี๋ยวผมไปเองครับคุณพุทธะ ไม่เป็นไร ฉันจะเข้าห้องน้ำพอดี พุทธะพูดแล้วก็เดินไป เลขาโอรู้สึกหงุดหงิด ไอ้ขันจะลุกตามไป ก็ใช่ที่ ในขณะที่โตโต้เดินมาเรื่อยๆ พุทธะที่เดินตามมาทัน ก็คว้าข้อมือของโตโต้ อุ๊ย คุณพุทธะ ไม่ชอบงานนี้เหรอ เห็นหน้าไม่ค่อยดี ไม่ใช่ไม่ชอบครับ แค่ผม เออ ไม่รู้ว่าควรพูดดีไหม เพราะเลขาโอใช่ไหม เลขาโอทำให้เราอึดอัด แม้โตโต้จะบอกว่าไม่ใช่ แต่ใช่ว่าพุทธะจะไม่เห็น เขาเห็น ก็เพราะเห็นถึงได้ถาม โตโต้ เก่งและควบคุมอารมณ์ได้ดี แม้จะรู้สึกโกรธ ต่างจากแทนคุณมากนัก รายนั้นรู้สึกยังไง ก็แสดงออกมาหมด ไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไง เพราะยังไงคนอื่นๆก็ต้องยอม คนมีชื่อเสียงส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นแบบนี้ ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำดีกว่านะครับ เดี๋ยวฉันไปด้วย คุณไม่ต้องตามมาดูแลผมหรอกครับ ไม่ได้สิ เรามากับฉัน ยังไงฉันก็ต้องดูแล ขอบคุณมากนะครับ ที่คุณเอ็นดูผม เอ็นดูมากเลยแหละ แม้เป็นคำพูดสั้นๆ แต่ทำเอาคนฟังถึงกับเสียวสันหลัง มันขนลุกยังไงแปลกๆ ทางทศวรรษถึงกับอารมณ์เสีย ตอนนี้ปานเมามาก พอนิกร กับนาวิน เอาแต่ชวนปานเดิม จนเขาต้องพาปานกลับก่อน โดยฝากให้นาวินกับนิกร ฝากพาดอลล่าร์กลับด้วย ทั้งสองคนรับปาก ทศวรรษอุ้มปานมาที่รถ ปานที่เมา ถึงจะเมามาก แต่ก็ไม่ลืมเพื่อน ทศวรรษดอลล่าร์มาหรือยัง อยู่กับเพื่อนฉัน ฉันฝากเพื่อนไว้แล้วเหรอ อืม เดี๋ยวฉันจะไปส่งที่บ้านนะ อืม ทศวรรษที่ขับรถมาส่งปานที่บ้าน แต่ความที่น้องเมามาก ทำให้เขาต้องอยู่กับน้อง เปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้อง แล้วก็ จูบ ปานน่ารักมาก ใครจะอดใจไหว พอความเมา หน้าก็แดง แก้มก็แดง ปากก็แดง แดงไปทั้งหน้า หน้าจูบ ใครจะอดใจไหว โอกาสเป็นใจ ดอลล่าร์ก็ยังไม่กลับมา พ่อแม่ของปานก็ไม่อยู่ เขายอมเป็นคนฉวยโอกาส แต่ก็แค่จูบ จะไม่ทำอะไรไปมากกว่านั้น เพราะเขาให้เกียรติปาน ต่างจากดอลล่าร์ที่นั่งเมาซบไหล่วิทยา แม้นาวินกับนิกร จะเจอตัวดอลล่าร์แล้ว ก็ไม่สามารถพาดอลล่าร์กลับด้วยได้ หนึ่งคือวิทยารับปาก ว่าจะไปส่งดอลลาร์ให้ถึงบ้านอย่างปลอดภัย สองคือตัวดอลลาร์เองด้วย ที่เอาแต่กอดวิทยาไม่ยอมปล่อย จะอยู่กับวิทยาท่าเดียว เมื่อทั้งสองกลับไปแล้ว งานเลี้ยงก็ใกล้จะเลิก วิทยาประคองดอลลาร์เพื่อพากลับ แต่ดอลลาร์ดื้อ จากที่จะอุ้มก็เปลี่ยนใจเป็นแบกขึ้นบ่า ดอลลาร์โวยวายว่ามาตลอดทาง ว่าใจร้าย ใจดำ โวยวายจนไปถึงรถ ถ้าไม่เจ็บตัวก็คงไม่นิ่ง ด้วยความที่ไม่ยอมขึ้นรถดีๆ หัวก็เลยโขกกับประตูรถไปทีหนึ่ง ใช่ว่าฤทธิ์จะหมด ร้องไห้กระซิกกระซิก บอกว่าตัวเองจะถูกฆ่า ทำให้วิทยาต้องปลอบ ด้วยการกอดและลูบหัว บอกว่าไม่มีใครทำอะไร แค่อุบัติเหตุ กว่าจะหยุดร้องไห้ได้ เล่นเอาวิทยาเหนื่อย